กราบสวัสดีครับพบกับพี่ปี NP Gaming Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็พบกับเกม Call of Duty World War II นะครับกับ EP ที่ 8 ตรวจแล้วนะครับผม โอเค ก็ ต่อจากEP ที่แล้วนะฮะ ผมจำไม่ได้แล้ว ว่าเราไปถึงไหนกันยังไงอะไรกันยังไงเพราะว่าไม่ได้มาเล่น 3 วันแล้วนะฮะ ไม่ได้ลงคลิป 3 วันแล้ว ก็ไปกันเลยดีกว่า ปะ อ๋อ เรายึดไอ้นี่ได้ ยึดฐานทัพได้นะฮะ แต่เหมือนเราต้องขึ้นเนินขึ้นไปอีกนะ
一言いいですか。中央地点に向かうべきでは。
まだだ。ピアソンが来る。
本当ですか。ピアソンが部下を死なせたって話は。
ダニエルズ、隊を率いる者は2つの選択を迫られる。
เหมือนเดิมฮะ ภาษาญี่ปุ่นเหมือนเดิม
悪いか最悪か。部下を優先すれば結果はついてくるものだ。
เน้น gameplay สุดๆ
ピアソン、
เพราะว่าแม่งโคตรมัน พูดเลย
お前も指揮官になればわかる。
แดเนียล
ベイカーから通信が。493高地を攻めるようです。
ไอ้แว่นยังอยู่นะเพื่อนเรา
仲間と第二小隊を連れています。
ไป เตรียมพร้อมเว้ย เกิดอะไรขึ้นวะ ฝนตกเหรอ
くじけるな。
กูว่าแล้ว
進め進め。
ピアソンは丘のふもとにいるんじゃ。
ไอ้เชี่ยเอาเลยเหรอ
そんなことを言ってる場合か。
โอเคเข้าใจ
とにかく進み続けろ。
ปะ
あれは味方だぞ。
เข้าใจอะไรวะ พูดอะไรวะ
無事か。
เฮ้ย โดนยิงขาเป็นไงบ้าง
他の隊員は
ピアソンが引き連れて
พวกมันอยู่บนเนินเต็มไปหมดเลย
キャノン砲に向かいました。
あの石頭が。
戻ってくるからな。
เราต้องไปวางระเบิด
援護してやるんだ。
ปะ โอเค รีโหลด
攻撃の一斉者だ。
ไหนวะ
他に道はない。この丘を登るんだ。身を低くして進め。
ร้อย ไอ้เหี้ยไม่ตาย นี่แน่ รีโหลด นี่เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ยนี่ไง ไอ้เหี้ยไม่โดน นี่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 เข้าหัวรีโหลด เฮ้ยดันไปดันไป มาโผล่มา กูหยุดนี่นี่นี่ยิงไหลแม่งเลยไอ้สัตว์โผล่มา ยิงไหลดิตายไหมเหี้ย
奴らは戦闘機動を始めた。
先の分隊に追いつかないと。
นี่ไง นี่เข้าหัว รีโหลด โอ้ยแม่งอยู่ตรงนู้นเลยเว้ย เรียบร้อย โอ้ยอยู่ไกลเกิน ไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ย นี่วิ่งมาทำไม
ダニエルズ、一つずつ片付けろ。
3 จุด
仲間が足止めされてる。
นี่เรียบร้อยเรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยอีกหนึ่ง ตรงนี้ ไอสัตว์ไม่โดน นี่แน่ไอสัตว์เอาไปกิน นี่แน่เข้าหัว เรียบร้อย เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนเราไอ้สัตว์ ยิงจะเต็มที่เลย โผล่มา ตายซะ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย โอ้โหย ไอ้สัตว์แม่งมาเป็นปืนกลเลย เฮ้ย sniper จากไหนวะ ไอ้เวรเอ้ย ไอสัตว์ระเบิด กูเจอแล้ว
マシンガン排除。ガンナーはあと2人だ。
เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อน โอ้โห
弾がいるだろう、装甲兵。
โอ้โหไม่โดน
マシンガンはあと1丁だ。
โดนปะวะ
先の分隊に追いつかないと。
ไอ้สัตว์
頭を下げろ。
ขอลูกศูนย์หน่อยเว้ย
こっちだ、上等兵。
อ๋อนี่ไง เรียบร้อย
片付けた。マシンガンを破壊した。前に進め。ピアソンと合流するぞ。
ไป
ダニエルズ、生きてたか。
無事か、相棒。ピアソン、貴様どういうつもりだ。俺は任務を遂行する。公平にあの統治下を確保させるんだ。
เฮ้ยแดเนียลคุ้มกันด้วยเหรอ
このままでは済まさんぞ。ダニエルズ、パーカーが爆薬を設置できるように護衛しろ。了解、軍曹。
เออกูจะคุ้มกันมึงไป
ダニエルズ、用意できたら知らせてくれ。
เชี่ยเดี๋ยวแม่งยิงกระจายเลย ไป
頭を下げて進め。制圧射撃を行え。進め。ゴーゴーゴー。援護射撃だ。援護射撃だ。マシンガン制圧。
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
動いても安全か。マシンガンに制圧射撃。バンカーからの攻撃を制圧。行ってもいいか。よし、援護を頼む。
ลบ
マシンガンを制圧した。お前の合図待ちだ。
ไป
ゴーゴーゴー。
เร็ว
前進する。あのマシンガンを攻撃しろ。敵が急襲してくるぞ。グレネードを投げるぞ。
เรียบร้อย รีโหลด
ダニエルズ、マシンガンのあるトーチカを叩け。マシンガン制圧。動いても安全か。
ไป
行け。
เร็ววิ่งไปเร็วยิงเก่งเหลือเกินไอ้พวกเวน
マシンガンを制圧しろ。パーカーがバンカーを片付ける。マシンガンを排除した。
ไป
今だ。
เร็ว
あのマシンガンを攻撃しろ。
เฮ้ยโอ้โหเกือบตายเฮีย
前方に動きあり。爆薬を設置。
โอ้เพื่อน ไอ้สัตว์ ไอ้เฮียเพื่อนตาย
バンカーはクリアだ。さあ行け。
เฮ้ย ชิบหาย
死傷者の数は。任務を果たしただけだ。何人だ。
นี่ไงปล่อยเพื่อนตายไง
命令はこの丘の制圧だ。なぜ待てなかった。時間がなかった。部下のことは命令だったんだ。
ชกหน้าแม่งเลย
命令なんてクソくらいだ。
ไอ้เหี้ยเพื่อนเราตายเลยไอ้คนที่ไปวางระเบิดอะครับผม
俺がこれを望んだとでも。
มันเป็นหน้าที่อะ
俺たちは歯車なんだぞ。
ยังไงเราก็ต้องทำเปล่า
勝手なことをすれば全てが崩壊する。忘れちまったのか。お前こそ何してる。
โอ้ยเวรเอ้ย
こいつらはな、仲間なんだぞ。
เสียงมาแล้ว
あの150ミリ砲が砲撃を続けてる。
ยังไงก็ต้องไปต่อ
行くぞ。排除するんだ。
ไป ลุย
ダニエルズ、この先にキャノン砲がある。扉を開けろ。
โอ้ยอาจจะมีเสียงเพลง เข้ามาหน่อยนะครับเพราะว่าที่บ้านจัดงานนะครับ จะไม่อัดก็ไม่ได้ด้วยเพราะทิ้งช่วงเวลา3 วันแล้ว
ダニエルズ、扉を開けろ。
ไป
塹壕の中に敵。
เข้าหัวดิเวน ไอ้เหี้ยไม่ตายไอ้สัตว์
グレネードとスモークがあるぞ。
ไอ้เหี้ย โอ้โหปืนไฟไอ้สัตว์ มีอีกไหม โห damage น้อยมาก สัตว์ตัวไหนยิง นี่ไงนี่ไงนี่ไงยิงเหรอไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไม่ตาย
敵を倒した。ダニエルズ、キャノン砲にテルミットを使え。
มึงก็มาช่วยกูหน่อยดิ
弾を取れ、ダニエルズ。ほらよ、上等兵。テルミットをキャノン砲に使え。
นี่คือ โอเค ทำลายปืนไอ้นี่มัน ระเบิดไปซะไอ้พวกสารเลวไอ้เยอรมัน
吹っ飛ぶぞ。
บึ้มไป เจ้ยสวย
グレネードとスモークを持ってる。
มาดิมาดิ
バンカーだ。
มาดิไอ้สัตว์
まだ前方にキャノン砲がある。進め。
damage โคตรลดน้อยเลย มีว่า นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงออกมาไอ้สัตว์ reload นี่ไงไอ้เวนเอ้ยนี่ไงนี่ไงเข้าหัว นี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้สัตว์เก่งนักเหรอไอ้เหี้ย ตายซะ
救急キットを持ってる。
โอ้ไม่ไหว
グレネードとスモークを持ってる。
開けるんだ。
救急キットをくれ。受け取れ。
ปะ เอาไงเอากัน ยังไงก็ต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้
よし、最後の150ミリ砲だ。ドイツ兵だらけだ。
ไอ้ที่ยิงไม่โดนยิงไม่โดนมันไอ้สัตว์
ダニエルズ、グレネードとスモークだ。
ไหนวะ ไอสัตว์หมดแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ไหวกลับไปเอาปืน ชิบหาย ปืนป่ะขอหน่อย รีโหลด
グレネードとスモークだ、ダニエルズ。
150ミリ砲を狙う前にこのエリアを掃討するぞ。
เฮ้ย ไอ้เหี้ยตายได้ไงเนี่ย โทษทีครับโทษทีครับ ไปใหม่ไอ้เหี้ยตายเฉย
よし、最後の150ミリ砲だ。ドイツ兵だらけだ。
スモークとグレネードを投げる。
150ミリ砲を狙う前にこのエリアを掃討するぞ。
スモークとグレネードは俺が持ってる。
สัตว์ตายซะ
一体を確保しろ。
มา ตาย ตาย ตาย
グレネードを投げるぞ。
โอเค ขอกระสุนหน่อย นั่นแหละ
キャノン砲のそばに敵。敵は排除した。
ทางไหน
最後のキャノン砲を叩け。
คืออะไรวะอ๋อ โอเค ทำลายปืนกลมันซะ ไม่มีปลอกกระสุนเว้ยก็ยัดแม่งทั้งนี้แล้วกัน รอดูผลงาน เฮ้ยไอเวนไทเกอร์รถถังคุ้มเกาะชิบหายแล้ว เฮ้ยหมอบก่อน
テルミットがまだ残ってるだろう。
やるしかない。俺とピアソンがおとりになる。ダニエルズ、テルミットを後部に仕掛けろ。さあ行け。
ไอสัตว์มันยิงมาแล้ว เฮ้ย โอ้โหย เฮ้ยมันหันหลังว่ะ นี่ไงยัดระเบิดหันหลังใช่ไหมเอาไปแดกซะ ลง มาดิมาดิไอ้สัตว์ โอ้ยหนักหนัก นี่ไง โอ้โหอะไรวะมาจากข้างหลังโอ้ยเอ้ย
グレネード。
เอา เชี่ยอะไรวะเนี่ย กูลงก่อนก็กูลงก่อนแล้วกูลงก่อนแล้ว ไอ้เหี้ยมันต้องไปปาระเบิดอีกใช่ไหมเนี่ย ยิงขาแม่งไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โห มาเยอะจังวะ ตาย3รอบแล้วนะฮะ โอ้โห มันมาเยอะจัด โอ้โห เยอะ ไม่รอด กูไม่รอด กูน่าจะไม่รอด หลบก่อน ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ย เฮ้ย โทษที โทษที โทษทีเพื่อน ปืนนี้ damage น้อยป่ะ ไอ้เหี้ยกูไปข้างหลังก่อนแล้ว เอาจะ reload ทำไมแล้ว นี่แหละ เอา ปีนขึ้นไปดิ นั่นแหละ แล้วกูก็ไปแล้ว ไอ้เหี้ยตายหลายรอบเหลือเกิน เอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เฮ้ย มีพวกมาช่วยแล้ว เอ้าชิบหาย พวกเราโดนยิง เฮ้ยเอ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย มันยังไม่ตาย ปืน เฮ้ย ใครมาช่วยอะ เฮ้ย เทอร์เนอร์มาช่วย ผู้หมวดเทอร์เนอร์ เอ้าเฮีย ไอ้สัตว์ ไอ้เยอรมันเฮีย ผู้หมวดเทอร์เนอร์ เฮ้ย มันจะฆ่าผม
Was machen Sie denn hier auf unserem Kontinent?
เอ้ย
Nicht alle am Arsch lecken, verfluchten amerikanischen
เอ้ย ยิง เอ้ย นี่ ปืนผู้หมวดไป
Scheiße! Mich am Arsch, du Schwein!
นี่แน่ ตายซะ เทอร์เนอร์ ผู้หมวด เฮีย โดนยิง เฮียแล้ว โธ่ ปล่อยผมไป ผมไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว มันมาแล้ว
俺たちもうダメだ。
เฮ้ย ยิงไม่โดน เฮ้ย โหผู้หมวดเทอร์เนอร์ เฮ้ยถอยกำลังเร็ว เทอร์เนอร์ รู้สึกว่าเราจะยับเลยนะครับ
皆を率いて逃げろ。
reload ปืนให้ผมหน่อย
退却しろ。
ช่วย reload ปืนให้ผมหน่อย
置いていけない。俺がここで食い止める。
เอานะแล้วพวกคุณก็ถอยไปเดี๋ยวผมจะกันไว้ รีบไปเร็ว
光栄だったよ。
เชื่อเถอะนะ ยังไงผมก็ตายอยู่ดี ไปซะ ทุกคนถอย เฮ้ยปล่อยเขาทิ้งไว้อย่างนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยไปเถอะนะแดเนียล ผู้หมวดเทอร์เนอร์ โอ้โหฝืนขึ้นมายิงครับ เอ้าเรียบร้อย อย่านะเว้ยไอ้เวน แม่งจ่อยิง ไอ้เหี้ย
さあ、
ท่านครับ
これをあなたに。
แล้วเราจะทำยังไงต่อไป อ๋ออันนี้คือปืนของผู้หมวดเทรนเนอร์ครับผม
必要ない。
รู้อะไรไหม
いいか、
ฉันจะให้นาย
今までと同じだとは思うな。
เป็นรองหัวหน้านะแดเนียล
タナは死んだ。
เข้าใจไหม
そして俺は責任の重さに揺らぐこともビビることもないと肝に銘じておけ。
ฉันมั่นใจในตัวแก โอเคนะเว้ย
俺の右腕にしてやる。
รับหน้าที่นี้ไปซะ
何があっても俺を支えるんだ。小隊の奴ら全員にもそうさせろ。
ทำตามเจตนารมณ์ของผู้หมวดเทรนเนอร์ไว้
任務放棄とみなす。
ยังไงมั่นใจว่าแกต้องทำได้ รับนี่ไป
分かったら行け。
เข้าใจนะไปไหนก็ไปซะ เราได้กลายเป็นรองหัวหน้านะฮะ ผู้หมวดเทรนเนอร์เรียบร้อยไปซะแล้ว
退却する俺たちをかばい、ターナーは死んだ。
โอเคครับผม ตัด part ที่ 8 นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาพบกันใหม่กับ EP หน้านะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง NP Gaming Channel นะครับผม โอเค ไปแล้วครับ
ターナーが殺されて6週間が過ぎ、俺たちはターナーという守護者を失った。